ได้เวลาแซ่บแล้วจ้า ส้มตำปูม้าค่ะ ปูม้าสุก ดูผักบุ้งมาจากร้านจีนค่ะ มาเรามาแซ่บๆนำกันจ้า น้ำลายไหล <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้เวลามาพ้อกันแบบจัดถาดแบบนี้ค่ะ <laughs> นี่แหละที่จูนตั้งใจจะกินเมื่อวานค่ะ แต่จูนไม่ได้กินเนาะตำบักหุ่งใส่ปูม้าค่ะ สุกแล้วค่ะ อันนี้ผักบุ้งหลายหลายจ้ะสามยูโรกลัวถุงบักใหญ่ มื้อนี้ขอกินแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็ขนมจีนพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะห้าโมงสิบห้านาทีค่ะ The time now five minutes เออ five p m fifteen minutes. I gonna have spicy green papaya yeah, salad with <laughs> blue crab, yeah, cook and water mimosa or water spinach. Come and enjoy. Hungry, hungry, hungry. The silent said hungry, hungry. มาจากมากินกันพี่น้องค่ะ นี่แหละเมนูนี่แหละจ้าที่จูนอยากกินเมื่อวาน กลับมามันสาโพดซัวสีติดต่ำเนาะค่ะเนาะก็เลยว่าต่ำ กินตอนอยากๆนี่มันสิ ห่าวใส่ได้ค่ะห่าวใส่ มากุ้งเฮิม ผักบุ้งจีน ผักปักไงพี่น้อง มาพี่น้องมา มาแซ่บกับจูนจ้ะ อยู่เมืองนอกนี่กินหยังก็แซ่บบอกตรงๆ แฟนจูนกินอยู่ข้างนอก นั่งเมืองทีวี มื้อนี้อากาศร้อนร้อน มันจูนพากันออกไปย่าง จูนเก็บดอกไม้มา ดอกไม้ป่า ดอกเดซี่ค่ะ สามสิบสององศาพี่น้องค่ะ ร้อนคักมื้อนี้ค่ะ ผักเริ่มติดฟันแล้ว อีปูสองตัว ร้านจีนเปิดแล้วก็สำบายจ้ะ จุดเมืองจุดนึกว่าเขาสิมีทุเรียน <laughs> บ่มี อยากกินหมักทุเรียนพี่น้อง เข้าเฟสสองแล้ว เวลาในการออกไปย่างมันก็หลายขึ้นค่ะ เวลาออกไปย่างออกไปออกกำลังกาย ก็หลายขึ้น บางเกาะอยู่สเปนก็สิเข้าเฟสสามเลยจ้ะ เฟสสามก็คือ เพิ่นก็สิเปิด อันชายหาดเนาะค่ะเนาะ อากาศมันดีค่ะ คนสเปนเพิ่นก็มักนั่งอยู่ข้างนอก นั่งดื่มนั่งหยัง แซ่บพี่น้องค่ะ มื้อแลงจูนสิผัด ผัดผักบุ้งให้แฟนจูนค่ะ จูนหุงข้าวแล้ว ผักติดฟันค่ะ ขอโทษหลายๆ เหลียวเห็นอยู่ค่ะ พอมันเครื่องเครื่อง ผักกับแขวจูนนี่มันมักกันอีหลี วะ มะเขืออยุธยา สุดยอด คันจูนตัดต่อเก่งติจ้ะ บ่มีดอกค่ะ แบบที่บ่ให้เห็นอิหยังที่มันบ่ดีไหมค่ะ แล้วจูนตัดต่อบ่เป็น เอาคลิปมาเรียงกันนะเฮ็ดเป็นอยู่ จูนใส่อัน วีว่าค่ะ วีว่าวิดีโอ ในการเอาคลิปมาต่อกัน หน้าจูนมันก็สิวพี่น้อง แฟนจูนว่าให้เซาใช้ครีม จูนว่าให้เวลามันก่อน บ่ได้เตรียมครีมมาพร้อมสำหรับสถานการณ์แบบนี้ เตรียมมาแค่สามเดือน กับจูนว่าอาจจะเป็น ยาคุมนำค่ะจูนคิดว่าเนาะ ยาฮอร์โมน ยาคุมมันมีฮอร์โมนค่ะมันก็เลย อาจจะเป็น แซ่บ เผ็ดอยู่พอดีอยู่ค่ะ บ่ได้เผ็ดหลายดอก ขนมจีนร้อยห้าสิบกรัม จูนสิกินหมดเด้อถ้ามึงรอด อืม มาทนแท้บักเขืออยุธยา ทนดีอีหลีอีหลอ เดือนหน้ามีไฟกลับประเทศไทยเนาะค่ะ มีลูกท่านศาสตร์กลับคือกัน เค แอล เอ็ม กับกลับ แต่แฟนจูนบอกว่าบ่บ่ให้กลับช่วงนั้นหรอก ให้อยู่ต่อก่อน อยากให้อยู่ต่อฮอดซัมเมอร์ สเปนพุ่นละแฟนจูนว่า แม่จูนก็อยากให้อยู่ต่อค่ะ สถานการณ์มันน่ะดีอยู่อีแม่ว่าอย่าเพิ่ง กลับไปจูนก็ต้องไปคันจูนกลับช่วงนี้จูนก็ต้อง ไปกักตัวแล้วบัดนี้ประเทศไทยก็อยู่ในเคอร์ฟิวเนาะค่ะเฮ็ดหยังก็ลำบากอยู่ อีแม่ว่า กลับมาก็สิอยู่แต่ห้องคือเก่าอีแม่ว่า อย่าเพิ่งกลับมา สเปนตอนนี้เขาบ่ได้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาค่ะ เขาให้แต่ผู้มีสัญชาติแล้วก็ คนที่อยู่ อี ยู แล้วก็คนที่มีใบ ใบเฮ็ดงานใบจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ก็กักตัวอยู่ในบ้าน สิบสี่มื้อ เขาก็มาตรวจ อยู่สถานทูตเพิ่นแจ้ง อันผู้ใดมาสเปนช่วงเนี้ย ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมเด้อค่ะ เพราะว่า ตำรวจเพิ่นตรวจคักว่าแต่เราลงเครื่องเขาสิตรวจเอกสารทุกอย่าง คันบ่พร้อมปุ๊บเขาเตรียมสิส่งเรากลับเลยค่ะ ต้องให้พร้อม สำหรับคนที่มีถิ่นพำนักอยู่ประประเทศสเปนค่ะ แต่นักท่องเที่ยวยังเข้ามาได้ กุ้งวะเอ้ยกุ้งวะติ ปูหวาน เนื้อหวานหวานค่ะ โอ้ย กินแล้วหูฮาไปนำ หน่อไม้ซื้อมาตั้งสองแพ็ค เดี๋ยวจูนจะเอาลงถ่ายคลิปให้เมืองค่ะ ว่า เมื่อวานจูนได้อย่างมาแน่ โอเคเนาะค่ะเดี๋ยวจูนสิเล่มเวลาไปไกลคักแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ ร้านจีนเปิดก็จัดเลยค่ะดูสิได้อะไรมา อันนี้ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งจีน ถั่วฝักยาวเขามีถั่วม่วงด้วยนะคะแต่จูนไม่เอา ต้นหอม อันนี้ก็คือเต้าหู้ปลาค่ะเอามาสองแพ็ค ถั่วงอกขนมจีนค่ะซื้อมาเผื่อไว้ค่ะ ที่ตุนไว้ก็มีอยู่แต่ซื้อเตรียมไว้ดีกว่าไซส์ L ค่ะ ข้าวเหนียวจูนซื้อมางวดที่แล้วสองถุงหมดไปแล้วหนึ่งถุงเนาะ <laughs> ได้มาแล้ว หน่อไม้จีน หน่อไม้จีนนี้จะมีประสบการณ์นะคะถ้าเปิดปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่ต้มน้ำเกลือแช่ไว้นะคะเขาจะเปื่อยหมดเลยค่ะนี่แหละ ของจีนจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ก็กูชูจัง ทั้งหมดนี้สามสิบหกยูโรค่ะ คุ้มมากๆค่ะ สุดยอด